มาเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยสุกแล้ว อัดไว้ก่อนตอนมันสุก
โห ตายไปเขาอยาก
ตาแซ่บแต่ว่าป้าดตอนหนูแหม
หนู
โอ้ยเห็ดบดแต่แซ่บอ
ตายไปให้เขาอยาก
ถ้าปีนี้ได้ขายหนูจักตัวก็สามตัวเนี่ย
ยู่ดอกเลย
สองสามตัวดอก
ไม่ได้ขายอะไรก็สาม
นี่ตัวเดียว
ยิ่งมาไว้ตาเนียงอย่างนี้เด้อเนียงอยากกินอ่อมหนูเด้
ไปเล่นเลี้ยงกัน
ถามเท้าแต่ว่านั่นไปยิงหนูได้บ่
เลี้ยงบ่ได้มานำเลยเป็นแต่เหลียตนเตรียมไว้ท่าเจ้า
ผมอยากไปพุ่นเลยเดี๋ยวนี้
เตรียมมัน
ผมอยากไปทางมันนั่นอยู่เดี๋ยวนี้
ไม้ไว้ข้างทาง
เตรียมไม้ไว้มื้อนั้น
บ่ได้แวะเอา
อืม
อยากไปทางมันไหม
ทำไมเตรียมไว้
แซ่บครับครับ
ทางมัน
สุดยอดเลยครับ
พาต้องแตกนี่เลยนี่
บ่บ่
นั่นแหละอ้อมหนู
เพิ่นเพิ่นอยู่มันอยู่
ก็สิจงไว้เด้อ
สูบอยู่บ่ยา
สูบน้อยๆ
จะไปหาสูบเด้อ
มันแนวใส่หลาย
ปิดเทอมแล้วแอนมันสิลงไปกรุงเทพบ่
แบบมันบ่อยากเรียนปานใดดอก
บ่อยากเรียนหาเฮ็ดงานเนาะ
เรียนไปก็บ่มีหยังมันสิไปเฮ็ดงาน
หาเฮ็ดก็ไปหา
อ๋อ
โอ้ย
เปิดร้านขายของเจ้าของ
จังได๋ว่าเรียนไปบ่มีหยังจังซั่นเรียนหนังสือว่า
อ๋อความหมายว่าเออเฮงเปียงไปนั่นแหมเบิ่งแหน่
มันเว้าแบบนั้นบ่ได้เด้
เว้ากับ
มันสิเซาเรียนมาเฮ็ดงานนะ
ยาอยู่มันว่าแม่มันคุมเลี้ยนมันบ่อยากเลี้ยนเลี้ยนจบมหกแล้วมันอยากไปเฮ็ดงานมันเหลีย
อืม
เออก็ว่าอ่ยู่ดอกจบมหกก็เอา
ตนแม มันเหลียตนแม่หยังว่าตีเดียวสิหาเงินส่งทางเบิดหลายไปหนาแม่ก็เรียนมาสักหกขวบอยู่มันวางที
หามันอยู่
แอนอยากไปเฮ็ดงานวาง
จบมหกก็เอา
อืมแซ่บครับ
ที แต่ว่าแม่อยากให้เลี้ยนวางทีมันก็บ่อยากเลี้ยน
อืมอืมอืม
มันวางทีมันเว้า
เอ๊ะเอ๊ะกล้วยกล้วย
โอ้ ย
แม่มาจัดการ
บักแพงบักโคโลบักโคโลเข้าไปอย่าถิ่มหยังลงหันอย่าถิ่มหยังลง
บักก้อย
อย่าถิ่มหยังลงถิ่มบ่
ตัว
หมากับ
ได้เด้
อื่นเขาว่าเป็นหยังจัก
พ่อหมาเนาะเอ้ย
ตัว
ถิ่มบ่ได้
เฮ้ย อ้วนมึงกันนะมึงกันนะกูตีหมามึงกันนะ
มันเห็นบักอันนั้นเข้าไปในหันบ่อยากให้เข้าไปมันแพงมันสิเข้าไปเองนั่นเห็นบ่นั่น
อืม เออ อืม
มันเข้าไปเองของมันนั่นโอ้ยบักไฟมาพี่ไฟไฟไฟ
เมือง
โอ้ยมันบักก็เลย
มากันนะมันถึงมากินข้าวน้ำข้นผมอยู่บ่ล่ะ
บักอันนั้นพันกินข้าวน้ำ อันบักนอนน้ำข้นน่ะนะ
ยายสายไฟดับ
หมาไหล
โอ้ยแพ้ขึ้นหน่อยว่าเป็นแสบแถวไปใกล้สไปเมื่อวาน
ทำออกไปก็มามันเป็นอย่างดอกแต่ว่าหันบอกกันมามันตั้งแห้ง
ว่ากันกินว่า มึงสิไปเรียกว่าสิแสบจะพาหน่วยนั่น
ตั้งนานพอหล
มันเครื่องออกไปก็
จะพาหน่วยนั่น
คือ
กินเขาไม่ดีมันก็นอนต่อหมอบนี่หันกล้วย
กินข้าวกันยังไงสดอยู่
กูรอเราข้างนี่บ่เห็น
เอา
ตั้งมา
ไล่ตัวจะเป็นนี่อย่างละแพ้วมึงอยากไล่ตัว
มันอะไรไม่ต้องไปโอ้หมานะ
ลงไปแม่มึง ลงไปลงไป ไป
เครียดได้บัดนี้ นางเนาะ อืม เนาะ หมูเขาหากัน
มันมันคือบ่ขม
เอานี่หน่วยมันแตกมึงเห็นบ่นี่
มันจะพอดี
ง่ายใส่ผักขมเร็วผล
มันจะพอดี
เอาอยากทานเนี่ย
ย่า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  มักกล้วยกล้วยก็ตีเลยบ่นอนะก็ตีก็ยัน
โลด โลดหนังโต
กินบักม่วงคือเก่าบักไปก็กินคือเก่าเอามากูสิเอาให้มันกิน ต้องไปพาหยังลิ้นหน่อย
เอาแกงขมมันบ่ทันได้ออกอีกติเดี๋ยวนี้
เอามันสิหน่อยตัว
อืม
มันมีแต่บักเคี้ยๆแล้วมันสม
บ่ทันดอกจังได๋ทันดอกจังได๋มันตอนนี้ดีเลยมัน
ใส่บักเกี้ยหลายมันสมไปว่าบักเกี้ยซุ่มนี้มันใส่ในกินมันสมคือหยังหยังนี่
โลเฮา
บ่สม
เราไม่กินโม่ตัวอะไรนี้ เออ ไปนะ
อืม ฝ่ายไงเร็วนะมาฝ่าย
เร็วมันเร็ว
หัวจักคว่ำบ่ล่ะมัน
ว่า ใหญ่เขา ใหญ่อ่ำ ไปบูอยู่ในป่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ
ป่าหญ้า